ฟักปลานิล
ไหน
น้องตามมาจังหวัดอะไร
อุบล
สกลนคร
สกลน่ะ
เออไป ไปดูบ่อฟักปลานิล
ตรงนี้เหรอ
กำลังฟักอยู่
ตรงนี้
แล้วมีปลาปลาคาร์ฟไหม โอ้ เหมือนปลาอะไรไม่รู้
ไปเข้าไปดูในนกไป
โอ้จริงๆด้วยเต็มเลย อืม กิจกรรมศึกษาและบำรุงพันธุ์สัตว์ป่า โอเคเรากำลังเข้าไป
ไปเลยพักกระเดาเพิ่นห้อง พอพักกระเดาเพิ่นห้องหยัง
อันนี้นกยุงพี่ตาลเคยมาเคยมาถ่ายรูปด้วยแล้วนกยุง
แต่ว่าเราจู
เออแล้วเราจะพาไปดูนกยุงเออไอ้ตังชอบมากนะเจ้าตังเนี่ยปิดประตูยัง
แม่ปิดประตูให้ข้าเจ้าด้วย
ปิดปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยใครเข้ามาต้องปิดประตูนะแต่นี่พี่ตาลจะพามาดู นกอะไรนี่นก
นกยูง
นกยุงใช่ไหมไม่ใช่
ใช่
ไก่อยู่นี่มีแต่ไก่เบิด
โอ๊ย
ไก่มาเรามาดูทางหน้าทางหน้ามันชื่ออะไรลูกปะ
ไก่ ไก่ไอ้เจ้าตังก็ชอบนะชอบสัตว์
นี่ไงไก่
เดินเลยดีเดินเลยดี
เดินไปไม่ได้
ไก่ฟ้าเล่าขาว
ฮะ
ไก่ฟ้าหลังขาว นี่ไปดูอีกกล้องนึงอีกกล้องนึงนี่อะไรปะ
อ๋อ ไก่ฟ้าหลังขาวนี
นั่นไง
่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูอ่านชื่อที่พี่ตาลอ่านออกอะ
อุ้ย
ไก่ฟ้าพญาลอนี่ไงไก่ฟ้าพญาลอ
มันมีผมด้วยอ่ะ
อันนี้ผมพี่ตาลบอกอันนี้ผม
โอ้โอ้โอ้สิงสิงไม่อยากไปนะมั้งสิง
อันนี้เงียบดีนะเป็นส่วนตัวดี
ไปดูไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยมันมีผมด้วยเห็นไหม
ใช่
แต่เราทำให้มันเสียงดัง
ไปเดินไปดูนู่น
ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องเรื่องโควิดนะเพราะว่าครอบครัวเราเหมาสวนสัตว์นี้มาเที่ยวนะ ไม่มีปลา
นี่ไปดูอีกไปดูอีกอีกไก่อะไรไก่ฟ้าหลังเทาแข้งแดง
เออเดินเดินเดินสะพานนี้เลย
ทำไมหนูเดินหน้าทางแล้ว
โอ้นี่ไงมันร้อนมันร้อนนู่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 น
แม่จ๋าอุ้มแม่แม่จ๋าอุ้ม
ไก่ฟ้าหลังเทาแข้งแดง
ไหนอ่ะ
โน่น
เห็นแล้ว
กุ๊กกุ๊กกุ๊กน้องตังมาดูนะ
ดูดูตานะ อันนี้ไก่อะไรไม่รู้ไม่มีชื่อ
ไก่ไหว้ตะปู
แต่รู้แต่อันนี้คือต้นจามจุรี
อันนี้คือไก่อะไร
นี่ ขอโฟกัสหน่อย
ที่จะเกิดฟ้าพญา
ตาจุน
อะไรนะลูก
ตาจุน
อ่ะปล่อยเดินเลย
ไปดูกับสิง
อันนี้ไก่
ปล่อยเดิน
อันนี้ไก่อะไรไก่ฟ้าพยาลอ
เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ๋อไก่ต๊อกไก่ต๊อกมีผมด้วยมีผมด้วยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่
ไก่ฟ้าพญาลอ
ไก่ฟ้าพยาลอ
อ๋อไก่ฟ้าพญารอชื่อเพราะจังเนี่ย
ก็อย่าได้พันมันไปเลี้ยง
พี่จะได้ตะพันมาหุ้งล่ะ
อันนี้ไก่อะไร
อันนี้ก็เหมือนกัน
ถ้าเราไปเลี้ยง
ไก่ฟ้าหลัง
เดี๋ยว
เฮ้ย
ขาว
ถามหน่อยถ้าเราไปเลี้ยงที่บ้านเรามันจะบินหนีไหม
อันนี้มันตัวผู้เปล่านี่
ใช่นั้นตัวเมียไก่ฟ้าหลังขาว
ถ้าเราไปเลี้ยงที่บ้านเรามันจะบินหนีไหม
อ๋อมันหิวเหยื่อหรือเปล่า
เขามาเคลียร์แล้วตอนเช้าเห็นก็จะเปิดประตูไว้แล้วเนาะ
น่ารัก
โอ้ยงานใส่ใจดิ
นี่ไก่อะไร
ไก่ฟ้ารังขาวนะ
ไก่ฟ้าหลัง
โอ้แสดงพันธุ์นี้พันธุ์นี้ทนต่อสภาพแวดล้อม
บ่ได้
ทางเนี่ยไม่ต้องเดินเลยนะลื่นปื๊ดลงไปเลย
อันนี้ก็พันธุ์เดียวกัน
อืม พาไปเรื่อยๆธรรมชาติมากเราพามาเที่ยวสกล
ไก่ฟ้าหลัง เทา
เขาแดงแข็งแดง
แข้งแดง
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่มันชื่อไม่เหมือนเดิม
อันนี้เราจะพาไปดูนกยูง
นกยูงลำเพลิน
บินแล้ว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  เอาบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
นกยูงลำเพนมีเป็ดขาวด้วยนุ่น
นี่บินแล้วบินแล้วนี่ตัวผู้นี่ตัวผู้มันมันกลัวเรามันกลัวเรา
ถ้าลูกไปเบิ่งเลี้ยวหลายมันสนใจอยู่มันไปแล้วเจ้าเว้ย
นู่นนู่นนู่นน้องตังนู่นนู่นนู่นตัวใหญ่ๆนู่นบินอยู่สูงสูงนู่น ไม่ใช่หนูมองไม่เห็นนู่นนู่นนู่น สูงสูงอ่ะชี้ดูหน่อย
เห็นไหม
อุ้ยเดี๋ยวนกยูงเขาทำความสะอาดด้วย
เออ
มันทำอะไรอ่ะ มันกำลังเวียนเทียนสามรอบ
อันนี้ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
อันตัวผู้
ชี้
อันตัวเมียเออ
ตัวผู้เหรอ นี่นี่นี่
ได้แล้ว
เดินดีๆเดินดี
นี่ตัวใหญ่ โอ้คุณคุณย่ากำลังแบบเสียงในฟิล์ม
ๆตัวเอง คุณแม่เมื่อวานอย่างจำปีศาสตร์ไว้นี่ทั้งต้นไม้
ไหนอะ
โอ้โห ตัวใหญ่เบิ่ม
ไหน
พุ่นแม่พุ่นแม่พู
ทุ่มเลย
โอ้ นู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราซูมให้ดู
ว่ามันอีหยังดูลูกกันมาดูตัวยุงใหญ่เราดูก่อนก็ได้เข้าไปเลย
นกยูงไทย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวมันมองไม่เห็นอะซูมไม่ค่อย
นี่นกยูงไทย
อ๋อนี่นกยูงไทยนี่นกยูงไทย
หางยาวมาก
โอ้หางยาวมากพี่ตาลบอก
ตัวใหญ่อีกด้วย มีสองมีตัวผู้กับตัวเมีย
เดี๋ยวซูมให้ดูปั๊บ
หมดแล้วมั้ง
นี่
จ้าดู
นี่นะตรงนี้ก็มีสะพานอีกนะ แล้วก็มีฝายน้ำล้น แล้วก็จะพามาดู
มีแค่ด้วยนะนี่
ไหน
จะเข้จะเข้ไม่มีไม่มีนะ อันนี้เป็นสะพาน สะพานเชือก
โอ้
ดึงดังดึงดัง
หนู
เออเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูป
เคยขึ้นครั้งแรก ครั้งแรกที่หนูเคยขึ้น ที่มันมี
อ๋อเขาบอกว่าคุณเฟิร์นคือเฟิร์นเฟิร์นแบบเนี้ยอืม
มาถอดตอง
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ครั้งแรก
นี่กำลังขึ้นไปสะพาน ขึ้นไปแล้ว
แม่หันมา
นี่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาแมสออกหน่อย
เห็นนะนี่เหมือนนิ่มๆนะ อ่า
ไป มาลูก
เหมือนนิ่มๆนะ นี่นี่หันหน้ามาหันหน้ามา
นี่แหละอยู่ต่างประเทศเขาย่างไปขามไปบักไก่เลย
โอเค เหมือนนิ่มๆนะ เหมือนต่างประเทศเลยนะ
อืม
พี่ตาลกลัวพี่ตาลกลัวไปไม่ไม่ไม่ต้อง ถ้ากลัวก็ไม่ต้องขึ้น
เขาไปสี่กิโล
อืม
ต่างประเทศ
อืม
ไป กูเห็นโตอีหยังบุเรียนลงใต้สะพานมึงหันตัวบักไง
เออตอนนี้เราจะมีเสียงในฟิล์มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก็ธรรมชาติครับเราเป็น
ตัวนี้หยังตัวนี้หยัง
โทษ อันนี้มะเดื่อมะเดื่อ โอ้ยังไม่สุกยังไม่สุกอันนี้สุกกินได้นะนี่ ลูกนี้
มันเรือปอ
นี่นี่ ลูกลูกนี้ลูกนี้
มันเรือปอขึ้นบ่ได้
นี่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 ลูกนี้กินได้มะเดื่อมะเดื่อ
ถึงอะไร
เดี๋ยวเดินหน้าต่อ ทีมงานคุณภาพเรามาด้วยกันหกคนนะ
นั่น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 เห็นมั้ยนั่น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 
นี่นี่นี่
ตัวบักยางใหญ่อุ้ยกวาง
นั่นตัวอะไรนั่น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 เห็นมั้ยปวด
โอ้มีกวางมีกวางด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กวางหรืออะไรนั่น
กวาง
หมูป่า
กวางไอ้สิงนั่นแหละมันเดินเร็ว
หมูป่าแม่นสิสิง
กวาง
กวางกวางเรามองไม่ทันนะ
อืม
นู่นนู่นเข้า
หลายหลาย
เข้าป่าไปแล้วเข้าป่าไปแล้วคุณย่าเจอก่อนเลย
นี่กูเห็นมันยางมาหนีมั้งหัน
โอ้ อ่ะอาจจะไม่เห็นนะครับอาจจะไม่เห็นโอ้มีดอกไม้สีม่วงด้วย
กวางนั่นแหละแต่ว่าไอ้สิงมันวิ่งมามันตกใจมันวิ่งเลย
เออกวางมันตัวเล็กนะ
มันเป็นผักหวานจริง
คือมาคือมันมากินน้ำอยู่ตรงนี้นะ
เออแม่นว่าน้ำ
นี่นี่
พ่อไปไม่ได้แล้วเจอผึ้ง
แต่เรามองไม่เห็น ไหน
ที่บอกถึงที่ถึง
โอ้ ไม่ใช่ผึ้งอันนี้คือตัวชานรงค์
อืม แม่น
นี่คือตัวชานรงค์นะนี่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 ใช่
ตัวแบบนี้เหรอ
นี่คือตัวชานรงค์
มันบินได้ด้วยเหรอ
โอ้มันมาสนอยู่นี่ตัวนี่
โอ้โหพ่อเหยียบอะไร
อันนี้คือตัวชานรงค์แต่เมื่อกี้เรา เห็นแวบๆนะเป็นกวาง เป็นกวางไม่รู้ไปซ่อนอยู่ไหนแล้วตอนนี้ อันนี้โดมโดมเขากำลังทำโดมสำหรับนกนะ เดี๋ยวอีกในปีหนึ่งเนี่ยจะได้พัฒนาการพัฒนาน่าจะมากกว่านี้สวยด้วย เราเราจะพาไปดูกวางนะเราจะพาไปดูกวาง
ดูดูดิไปทำเบาๆเพราะว่าตอนนี้หนูขอตัวน้ำหน้า
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเต็มอยู่นู่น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 เต็มเลยนู่น
ตัวอะไรนะ
โอ้ยเราจะพาไปดูกวาง
เต็มเลยนู่น
มันตัวอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่มันเป็นธรรมชาติมากเลยนะเนี่ย
ธรรมชาติแต่เรามองไม่เห็นนะตอนนี้
นู่นไม่เห็นได้ไงนี่
เต็มเลยนี่มันกินน้ำ
ไหน
นี่ไงอยู่ริมน้ำ
เดี๋ยวนะเรากำลังซูมดูอยู่นะ โอ้นั่นนั่นนั่นแป๊บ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  นี่นี่นี่
ตรงไหนมีแหล่งน้ำอ่ะธรรมชาติมันต้องมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ เรากำลังจ้องอยู่นะ
ว่าหันเห็น
โอ้นั่นนั่นไงนั่นไง
อืม
โอ้เยอะเลยมีไก่ป่าด้วย
ไก่ป่าก็มี
มีไก่ป่าด้วย
เออนั่นแหละ เบาๆต้องเบาๆห้ามดัง
เที่ยวได้แบบเดือน
มีไก่ป่าด้วย ธรรมชาติมากธรรมชาติมาก อ่ะอันนี้เรามาเดินเดินดูอยู่บนสะพานนะ อยู่บนสะพานเนี่ยนี่นี่สะพานแบบนี้เราก็เดินมา ดูสัตว์ป่าได้เลยนะ แล้วมันจะมีมาเรื่อยๆมีกวางมีหมูป่ามีไก่ป่านะ
แต่แต่เรายังไม่เห็นหมูป่า
เออหมูป่าเรายังไม่เห็นเราเห็นกวางกับไก่ป่าแล้ว
เนี่ยเราทำแบบนี้ไว้ที่บ้านแล้วก็เอานกไปปล่อย
เอออันนี้โครงการดีนะน่าจะประมาณล้านหนึ่งได้นะ
โอ้ย บอกงั้นบ่พ่อดอกล้านหนึ่งอยู่นี่กูว่า
สองล้านหนึ่งได้ โอ้โห พ่อดู
ว่าเยอะกว่าล้านนะอยู่ในเนี้ย
เนี่ย
เฮ้ยมีครูด้วย มีครูด้วยครูบัวต้า
โอ้ นี่ก็เล่นมุกเยอะ
นู่นหมูนู่นหมูนู่นหมู
นู่นหมูป่า
โอ้ยหมูหมูหมู
หมูหมูป่า
หมูหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดอย่าพูด หมูหมูเราเห็นหมูนู่น
มันได้ยินเสียงเรามันไปเลยเหรอ
นู่นนู่น หมูป่าหมูป่า พี่ตาลอย่าเหยียบสิ เราไปดูหมูป่ากัน เดี๋ยวเราไปดูหมูป่ากัน
อนาคตเขาน่าจะทำบันไดลงไปนู่นด้วยเนาะ
ไม่รู้
มันจะเหมือน มันจะเหมือนเออเหมือนเหวนะแต่มันธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมากหนูกลัว
นู่นเห็นเห็นหมูแล้วเห็นหมู เงียบไปเงียบไป นี่เราไปดูหมูป่าแล้วไก่ป่าด้วยหมูดึงนี่ นี่นี่นี่
ตัวใหญ่มาก
หมูนะหมูหมู นู่นหมูหมูหมูนี่หมูหมูป่าตัวตัวกิงตัวกิง
ไม่ใช่ตัวที่มันใส่
เออ อ๋อพี่ตาลบอกไม่ใช่ตัวที่มันใส่ถ่าน หมูกิ้งหมูกิ้งเดี๋ยวเราจะพาไปดู
มันหยุดไม่ได้มันหยุดเดินไม่ได้มันไหลไปเลย
มันเหมือนมีรอยอะไรวิ่งอยู่เนี่ยน่าจะเป็นกวางนะ มีรอยวิ่งอยู่ด้วยนะ
โอ้โหขึ้นมาก มีไก่ขันด้วย อือหือ
โอ้ขึ้นชันมาก
หนูขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็มีหอส่องสัตว์ด้วยนะ นี่มีหอส่องสัตว์
เอ้หมูป่าแล้วเข้าไปเดินดูทางไหนเนาะ
นี่มีหอส่องสัตว์ด้วย นี่
โอ้โห
เราก็เดินไปเป็นสะพานไม้นะ
หนูกลัว
ใครอยากมาชมก็ที่สกลนครนะ
อ๋อเหมือนกูมาเดินออกกำลังกายกัน
อ่า นี่เป็นโดมสัตว์ที่เราผ่านมาเมื่อกี้
อุ้ยมันมองเราเว้ย
ตาเห็นไหมนั่น อะไรลูก
ตอนนี้หนูเริ่มเหนื่อย
อะไรตัวอะไร
อ่าเห็นหมูป่าแล้ว
หมู
อุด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 
อุ้ยมีไก่ด้วยเมื่อกี้หนูเห็นไก่
มีหมูด้วยโอ้ เออ
หมูอะไรนอนตากแดด
มีหมูด้วยนะเนอะหมูหมูหมู
หมูมันนอนตากแดดก็คือหมูแดดเดียว
อันนี้ก็หมูนะ
มันมีน้ำให้หมูมันเล่นด้วย ไก่พ่อพันพัน
เอาอ่านดีๆพี่ตาลไก่อะไรนะ
ไก่ดำภูพันพันพัน
เออไก่ดำภูพาน อ่าพี่ตาลพามาดูไก่ดำภูพาน แต่จะอยู่โซนโน้นนะเดี๋ยวเราพาแวะกลับมาไก่ดำภูพาน
แต่ตอนนี้ร้อนมากเลย
เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน เราเราก็เดินเดินไปดู วิ่งวิ่งวิ่งโอ้อันนี้ปล่อยมาเลยนะพันอะไรนี่ ชิคเก้น นี่ ภูพานแบ็กโบนชิคเก้นโอ้ไก่ดำภูพาน นี่เรามาดูกระต่ายดำภูพานด้วย เดี๋ยววันนี้พาดูให้ครบเลย
นี่แม่ตังตังหนูเห็นไหมนี่
อ้าว
คนหัวตก
ไหนกระต่ายดำ
นู่นนู่นนู่นตัวเองโอ้
อยู่นี่
โอ้นู่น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 กระต่ายดำจริงด้วย
กูก็อยากได้พันธุ์ของมึงมันก็เจ้าเถอะ
แม่เห็นไหมข้างบนเขาเจ้าขังไว้เต็มเลย
จ้าจ้าจ้าจี
ครั้งหนึ่ง
ขังกระต่ายขังสัตว์ขังกระต่ายเห็นไหมเห็นไหม
จ้า จ้าจ้า จ้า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 
ก็จะเพาะก็จะเพาะ
อ๋อ
หนูชอบตัวเนี้ย
ป้าลูกป้าอยากได้บักฮงเถอะ
เออ ไปแม่จ๋าพาไปดูเห็นไหมแม่มันร้อนมันร้อนแล้วทีนี้เขาเจ้าทำอันนั้นไว้ไง
ป้า อยากได้พันธุ์บักฮง
มามันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วนี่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 
นี่ตังตัง
นี่นี่มันวิ่งมาแล้ว
ตัง หนูอย่าเอามือไปแหย่มันนะห้ามเลยนะตัง
มันกินหญ้า
เออ เออ
อุ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เออเห็นไหมห้ามแหย่ห้ามแหย่นะตัง
นี่กระต่ายดำด้วย
ตังห้ามแหย่นะ
ตังตังมาเร็วมาเล่นกับน้องตังตังเร็วเล่นกับน้องตังตัง
มันกลัว
นี่กินเลยเจ้าเจ้ากระต่ายกินเลยตังตังเอาให้เหรอตังให้เหรอ ตังให้ตังให้ตังให้ อืม
เงี้ย
อ่ากินของน้องตังเลยกินของน้องตังเลย
มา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 
ไอ้กระต่าย
กระต่ายน่ารั
ไอ้กระต่ายสีเทา
ก
โอ้แม่ทุ่มเทมากครับ
เอาลูกอ่ะ
อาตายไหม หญ้ามีขนด้วยนี่นี่
เอาว่ามีคนเนาะอันเห็นคนถามซื้อบักฮงเดี๋ยวก็เจ้าไปเฮ็ดพันธุ์
กระต่าย นี่แหละ ใจไหน
คนเห็นว่ามันเรียนลงมาเป็นสีดำสีขาว
เอาลุกขึ้นนี่นี่ลุกขึ้นเอาโยนเข้าไปให้มัน
พูดไปเห็นว่ามันเรียนลงมา
นี่นี่แม่จ๋าเอาให้
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะปักลูก
นี่นี่แม่จ๋าเอาให้แม่จ๋าเอาให้
เห็นว่ามันเรียนอยู่อยู่ไหนมา
อ๋อน้องตังกับพี่ตาลนะ
นู่นเห็นไหมนู่น
ป้อนกระต่ายนะ
มันวิ่งออกมาทำไมมันไม่วิ่งมาตรงนี้เลยล่ะ
โอ้ยเห็นคนที่ถามคือกับเพื่อนตัวลูกเอาไปเฮ็ดพันธุ์
เอ้ยมันกินของหนูอ่ะ
อ๋อมันกินของใคร
นี่นี่เขาเจ้าอยู่นี่
ของหนูมันดึงอยู่เนี่ย
เอามันดึงอยู่กินของน้องตัง ครับน้องตังกำลังสู้พี่ตาลแล้วตอนนี้โอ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 ้เอาโยนลงไป
ไป
เข้าไปดู
โยนลงไปถูกต้องเย่ปล่อยปล่อยปล่อย มาแล้วมาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วสีดำมาแล้ว
บ่ได้หาให้กินยากดอกหญ้านะมันหากินเองเห็นบ่
เอาสีดำมาแล้วสีดำมาแล้วโอ้สีดำมาแล้ว
เห็นนะ
น้องตังนั่งลงเอาให้
นี่ยังบ่ได้
โอ้กินของน้องตังแล้วตอนนี้
เรียน
โอ้กินของน้องตังเฉยเลย <laughs> กินของน้องตังเฉยเลย เอาแล้วครับกินของน้องตังกระมุบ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 ละ
ขโมยขโมย
อืม กระต่ายดำภูพานนะ
มากตัวเล็กมากตัวนี้ลูกเดียว
เห็นคนมานะครับกำลังกำลังจะวิ่งมาโน่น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  แต่ตอนนี้ เฮ้ยไอตัวนี้มันชอบน้องตังหรือเปล่าวะตัง ตัง โอ้กินของน้องตังเพลินเลยนี่ เออไม่ได้ไปไหนละทีนี้ครับ คงไม่ได้ไปไหนละ <laughs> อันนั้นเพาะเลี้ยงอะไรเพาะกระต่าย
ไม่ก็จะพาจะไปดูนี่แหละจะพาไปดูเนี่ยปลาลูกปลา ปลาลูกปลาปลาปลา
ไปเสร็จแล้วทิ้งลงเลยโอเค
ทิ้งลงเลยโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye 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 เจ้ากระต่าย bye bye เดี๋ยวเราจะพาไปดู แหล่ง อะไรสีดาสีดำ สีดำภูพานมีอะไรบ้างสีดำ
โอ้ยไหนหำ
แต่มีน้ำ
ไม่ใส่มาตัวเอง
แต่มีน้ำหยดด้วยนะ มีมีน้ำหยดด้วยนะ
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มีกระต่ายนะมีน้ำหยดด้วยทำน้ำหยดให้มันมันร้อน
เจ้ามันหลอดเอากระต่ายที่
เออ
โอ้
หลายจ้ะ
หนูอยากเข้าไป
มันร้อนมันร้อน
เขาไม่ให้เข้าไปลูกไปไป
ไม่ใช่
สีดำภูพานหนึ่งมีกระต่ายแล้วนะสองมีไก่ดำ
เฮ้ยเขาสวยค่ะดูสิไดโนเสาร์ตก
โอ้ยกระต่ายหลุดมืออ้วน
สง
ไดโนเสาร์หลุดมือ
สงสัยจะมีเป็ดดำหมูดำเออสามแล้วหมูดำหมูดำภูพานนู่นหมูหมูเห็นแล้วหมู
อ๋อหนูอยู่ในบ้าน หนูอยู่ในบ้าน
ตังไอ้กับกับที่หนูชอบนู่นไอ้กับกับ กับกับหนูชอบ
เป็ดมันมาจากที่นี่หรือเปล่า
ป้าเป็ดหลายเด็ก
หืม
ไม่ใช่เป็ดน้ำโชคของทำไม
โอ้ใบอะไรนี่ใหญ่เบ้อ
ยังไม่ได้สิไปบินไปหอดบ้านเฮาปานนั้นเป็ด
อสุกรภูพานมีหมูดำหมูดำ
เขาบอกว่าห้ามเข้า
เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูช็อตเด็ดนะท่านผู้ชมนี่ มีกวางลูซ่านะมีโคนมนะ แล้วก็มีโคเนื้อภูพานที่ขึ้นชื่อมาก อันนี้หมูอันนี้หมูดำเรารู้อยู่แล้วหมูดำ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่ง พาดูแป๊บ หมูดำ นี่คือหมูดำนะ หมูดำภูพาน หมูดำปึ๊ดเลย หมูดำหมูดำ แต่ทีนี้เราจะพาไปดู เราจะพาไปดูช็อตเด็ด ยังมีคนขับรถตามมาด้วยกลัวเราร้อน นู่นอาจจะตังเดินเจ้า มาพี่ตาล มีไก่ดำมีกระต่ายดำมีหมูดำมี วัวดำ นี่สีดำภูพานนี่เฉลยแล้ว มีไก่มีกระต่ายมีหมูมีวัว ครบ
มีไก่ด้วย
เออครบ เอาพี่ตาลไปยืน อ่านะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูช็อตเด็ดที่ภูพานเนี่ยขึ้นชื่อของภูพานอันนี้ดอกเฟื่องฟ้า
โอ้ดอกไม้สวยมาก
ดอกเฟื่องฟ้าสีสวยมากไม่มีใบเลยมีแต่ดอกอ่ะ
สวย โอ้โห
เราจะพาไปดู
เป็น
ขึ้นขึ้นชื่อของภูพานนะ อันนี้คือคอกพ่อพันธุ์นะ นี่คอกพ่อพันธุ์แต่ที่จริงนี่คือ เป็นโคขุนครับพี่น้องเฉลยมาแล้วเป็นโคขุน น่าจะเป็นพันธุ์ซาโรเล่
เราไปเลี้ยงที่บ้านเราไหม
นี่เนี่ยเนี่ยเป็นโคขุนเป็นโคขุน
ตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่หน้า ทำไมหน้ามันไม่เหมือนโคบ้านเราอะ พี่ตาล
นั่นดิ
ดูหน้ามันดิ ไม่เหมือนโคบ้านเราอะ
เออเหม็น
กินมันกินอะไรนี่
แย่
เนี่ย หน้าไม่เหมือนโคบ้านเราอะ หน้ามันเป็นแปลกๆว่ะ หน้าไม่เหมือนโคบ้านเราอะ
เอามานี่แม่ที่ถึงจะถ่ายเอง
นี่
ถ่ายรูปให้สิงหน่อยพี่จาน
เอา
บอกว่าถ่ายกับง่วง
เอามา นี่นะ
เขาเจ้าบ่ให้กินดอกเขาเจ้าบ่ให้เฮาให้เกียดอก
นั่น
จากนั้นเราก็มาดูอะไรนะ
แพะ
แพะ แพะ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 
เอา มีการจ่ายไทยชนะได้ด้วยเหรอ
งานศึกษาปศุสัตว์
อะไร ฮัลโหล
อย่าไปใกล้เด้ออีสานอีสาน
นี่ไม่มีแพะแพะแพะเลยเยอะเยอะเยอะเลย
โอ้ยนี่นี่อะไรนี่แม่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 มากับครอบครัวนี่แม่เด็กๆแม่ เอาเลยนี่นี่นี่มาดูแพะนี่
ตังมันยังกิน
นี่มาดูแพะนี่นะ
เห็นไหมเห็นแพะ
เอาถุงนะ
แพะแพะมาดูแพะ
ไหมนั่น มันไม่ได้ยินเออกินรส
โอ้มันขนมันสวยนะขนมันสวยนะนี่
ไปจับมันนะ
ดัง
นี่นี่แพะนี่
นี่นะพาลูกๆมานะ
เออแค่นี้แหละ
เออ
แค่นี้แหละ
ไอสองคนกำลังดูนะ แต่แม่มันก็มีวิดีโอคอลด้วย
เราเมาเรามากวนผู้อื่นเราไปนิสัย
เอ้ยแพะแพะแพะ เราไม่มีอาหารให้มันน่ะ
เขาไม่ให้
เขาไม่ให้ตัวเองทำไมมันบอกงานศิลปพัฒนา
ห่วย
จากสุมาราทีค่ะประเทศที่ทำการหมดแล้วจากไทยชนะสแกนไทยชนะ
ก็ชัยชนะว่าใครมาเยี่ยมชม
อ๋อ
เออ
อย่ามาใกล้นะ
นู่นเสียงมันร้องอ่ะเต็มเลย
อยู่ข้างบนก็จะบ่ให้ปล่อยใส่กันตอนมัน
เออ
แม่มันตัวเล็กอ่ะตัวพวกนั้นคือตัวเล็กนะแม่
ออกลูก อืม มันออกลูก
อ๋อมันอยู่ข้างบนด้วยนี่
ลูกมันลูกมันข้างบนอ่ะ
อืม ออกลูกไปลูกมันมา
ลูกแพ้ไม่ใช่ลูกมันนะ
โอ้ยลูกอย่าเอานะลูกอย่ามันไม่กินมันไม่กิน
มันจะกัดมือนะ
มันจะกัดมือปะปะไปต่อไปต่อ
ไปไปดูตัวนู้น
นี่ ก็เป็นวัวนะสมเด็จพระเทพเคยมานะมา มาปลดพระราชทานพันธุ์นะ แต่เราก็ นี่ กวางลูซ่า ด้วยซุ้มพวงคาม ไปต่อ เดี๋ยวกวางลูซ่าเนี่ยจะกินหญ้าพวกนี้นะเป็นเป็นหญ้าหวานนะ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเก็บหญ้าหวานไปให้กวางลูซ่า อ่ากวางลูซ่าใช่ใช่ลูกกวางลูซ่า
อายุเดีย
อะไร ลูซ่าเดีย
รูซาตี
เนี่ยลูซ่าเดียคือกวางลูซ่า
โอ้ตัวแค่นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวพ่อจะพาไปเก็บมากวางลูซ่า
นี่กวางรูซาดี
แล้วก็มีกวางป่ากวางม้าหรือกวางแซมบ้า
บ้าเดีย
พ่อจ๋าพ่อพูดเสียง
แล้วคุณย่าก็เก็บคุณย่าตอนนี้เริ่มเก็บหญ้าแล้วครับหญ้าฟรีครับตรงนี้
เอาตังเอาตัง
แม่มันมี
นี่นี่สมเด็จพระเทพ มามาด้วย
เอาตัง
มาสิ นี่นะ
ไปตรงร่มๆไปตรงร่มๆ
เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเก็บหญ้าฟรีอย่างนี้เราเดี๋ยวเราก็จะไปบริจาคเป็นส่วนหนึ่งของในการ ช่วยเหลือสัตว์นะ
อันนี้เขาเขาไปทำยารู้จักไหมนี่ เนี่ยเขาเนี่ย
ยาเขากวางอ่อน
ใช่ยาเขา
อ๋อยาเขากวางอ่อน
มีขายเฉพาะที่นี่
นี่ ให้น้องตังเอาให้ด้วยสิ
มันของมันไปใส่
นี่
โอ้พ่อดูดิ
โอ้โหพี่เลี้ยงตอนนี้พี่เลี้ยงไม่ดูไม่ดูลูกเลี้ยงเลยนะฮะปล่อยลูกเลี้ยงหย่อนอย่างเดียว
เอาอย่าดิมัน
อุ้ยฟันมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ดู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 ตัวนู้นมันอยาก
มันคล้ายๆโอ้ตัวนี้มันยืนเลยนู่นตัวคุณย่าไปให้ตัวนู้นหน่อยนี่นู่น
โอ้ยมันหน่อย
ตัวเล็กมันไม่ได้กิน
โอ้น้องตังสนุกเลยตอนนี้น้องตังกับคุณย่าสนุกเลย
ไปให้มันเลยลูกมามันมา พระเจ้า
ถ้าตัวไหนตัดเขาแล้วมันจะเป็นแบบนี้มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูน้องตังมานี่ตัง นี่กวางกวางพวกนี้เราจะตัดไปทำ
โอ้ยอยากได้ซื้อตัวหุ่ง
กวาง เอ่อยาเขากวางอ่อนนะ
เห็นคนอยู่
ใช่นี่ถ้าตัดแล้วจะเป็นแบบนี้
แล้วตัดจะเป็นแบบนี้นี่นี่
แล้วก็เริ่มงอกใหม่
นี่นี่
โอ้ยโอ้ย
ตัดปุ๊บแล้วก็เริ่มงอกใหม่นะ
จะเป็นในโครงการในพระราชดำริ
อืม
เหลือง
นี่ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็งอกใหม่นะ ไม่ต้องกลัวอันนี้ตัดแล้วไม่ตาย
โอ้เพิ่นให้กินแต่เฟืองตัวนี้นะ
แต่ทีนี้ก็ให้หญ้ามันอยู่นะ ตังๆกับตันๆก็ให้หญ้านะ
เอาตัวนั้นไปย้อนในอ่างเลย
แม่ตัวเล็กมันไม่ได้
อ่ะคุณย่าไปเก็บหญ้าให้น้องตังอีกหน่อยสิ
บ่แล้วมันคายพอละเบิ่งตัวนั้นนอนอยู่ในอ่างบัดไปเลยบ่ได้กินน้ำติเขากินน้ำใส่กินน้ำเอากัน
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันดื้อนะอยู่ในอ่างเลยเนี่ย นี่ เยอะนะเยอะเยอะเยอะ
กาแฟขี้ฟวงบ่เอาติ
เลี้ยงไว้เยอะ ค่อนข้างจะเยอะ
ตั้งปล่อยเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเก็บหญ้าให้ก่อนแป๊บนึง ไอ้ เก็บหญ้าให้ อืม เก็บหญ้านี่หญ้าได้ละ เอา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 มาเอาไม่ต้องแย่งกันเอาเอาเอา เอาให้เอาให้ เออตัวเล็กนี่ชอบนะตัวเล็ก
แต่แม่ให้ฝั่งนี้บ้าง
ตัวเล็กมันไม่ได้กินเลย มันโดนแย่ง
ต่างๆชอบชอบสัตว์เป็นคนที่ชอบสัตว์หือไปหมดแล้วหนูอย่าเอามือไปแย่นะ เออให้ให้
ลิ้นมันยาวมากเลยอะ
เออ ไปไปไป เย้ มาทีนี้มา
แย่บอเบ๋
นี่นะ